มาสูงค่าพี่น้องเฮาเขาวันเมื่อในก่อนเมียนอยู่ในวันที่เจ็ดเดือนที่หนึ่งปีสองพันยี่สิบห้ากันเนาะเฮาขามาฮอดถึงที่วัดเวียงแก้วเจเวียงเก้งแสนเจดอนเกียงไห้ในค่ะ เฮาขามาเปิดฮับตอนครูบาปสินธบุญชุ่มในค่ะอ๋อยามพ้องต่อเดียวก็เขาก็มามีอยู่หิมกัดนิพพานในในค่ะเนาะเตียนเปิ้นจากเข้าจากพัก อันนี้ก็เปลี่ยนตีเปิ้นจอดรถจอดกาอันเปิ้นตึกหามาวันเมื่อไหนในค่ะ เดี๋ยววันที่เจ็ดต่อถึงนะวันที่เก้าในค่ะเนาะ ที่กลางฝั่งตรงในกำแต่เตรียมแมวในค่ะต่อเดียวแต่ก็ตึกมาอยู่ติ๊กติ๊กตั้งพุ่นค่ะเป็นรถเป็นกาเป็นแถวเป็นแถวลงมาค่ะเนาะ ทางเขาก็มีอยู่สองตีค่ะวันเมื่อไหนค่ะนะทางในตียาก็ตั้งพุ่นแทงตีค่ะเนาะตั้งพุ่นแทงตีค่ะ ก็เป็นในแรกเขาก็ได้ถ่ายในพี่น้องเขาเดี๋ยวที่กลางฝั่งในขึ้นกว่าถึงที่ วัดพระธาตุศรีดอนเรื่องค่ะเนาะออกจากที่ว่าที่เจ้าพระหลวงค่ะเนาะตั้งพุ่นค่ะนะใครถ่ายกว่าตั้งพุ่นค่ะ <laughs> เคยลัดกังกังก็ก็ไปค่ะพี่น้องเขา ถ่ายเดี๋ยวได้กว่าค่ะเนาะเท่าขาด้วยกว่าซ้ำกันเลยค่ะ ฮัลโหลกินหวานจ้ะเนาะ <laughs> พี่น้องหวานเฮากินหวานจ้ะ
อย่าว่าแต่ไอ้พากลับเลยเลยว่ะ
อ๋อ
ไอ้นี่มันไปมาเขาเนี่ยเลยว่ะ
<laughs> สวัสดีจ้า
มา
มาหลายก่อนนะคือมาหลายก่อน
มาน้ำหนา
ความนะ
อืม มาขิงก่อนค่ะ
ใครกินเอา
กินน้ำมา
ทำมาทำกินได้ใครกินชามบางดีวะ ใครกาพุ่นกันน่ะอ๋อ อ๋อครับ
ยังมีมา แข่งขันใจสีมา มาห้องตานแข่งขันน้องเงินอยู่ห้าร้อยบาทอุทิศไปหา แก่นาง พัสกรหน่อยค่ะ ยังมีมาแทงป่าสั้นป่าสั้นลุงแสงป่าหัน ลุงแสงมาอ้อมตานอยู่เงินหนึ่งร้อยบาทยังมีป่ามาดมาอ้อมตานเงินหนึ่งร้อยบาทยังมีลุงสายป่าองค์ป่าองค์ อ่าปันเด่นมาอ้อมตานเงินหนึ่งร้อยบาทยังมีนางลานายลานางแพ อ่าหญิงสีค่ะอ้อมตานเงินหนึ่งร้อยบาทยังมีเด็กชายส่วน อ่าแล้วก็อุทิศไปหาปอลุง อ่า
โอ้
ป่า
เมื่อคืนเดี๋ยวคนให้
แดงค่ะปอลุงป่าแดงนะครับ
เดี๋ยวบนน่ะเดี๋ยวพลาบนน่ะ
อ้อมตานหนึ่งร้อยบาทยังมีปอ
เดี๋ยวมาบนไหน
อาเม
ไปมา
นางแสงมาอ้อมตานอยู่เงินหนึ่งร้อยบาทเด็กชายอ่า
มา
เด็กชายแดงอ้อมตานเงินหนึ่งร้อยบาทนางดาว อ้อมตานเงินหนึ่งร้อยบาทนายสมมาอ้อมตานเงินหนึ่งร้อยบาทนางจันหอมพร้อมเลยครอบครัวอยู่สันทรายลืออ้อมตานสองร้อยบาทยังมีมาแทง นางอามโนนหอมตาลสองร้อยบาทยังมีมาแทงนายตาลหมากน้อย หอมตาลหนึ่งร้อยสาบาทยังมีไอ ปันนางหนึ่งร้อยสาบาทยังมีอานาง ออนวิชัยหอมตาลเงินหนึ่งร้อยบาทยังมี ไอจันใจจันหอมตาลเงินหนึ่งร้อยบาทยังมีนางโบนางยีหอมตาลสองร้อยบาทยังมีใจดีนางโบหอมตาลเงินหนึ่งร้อยบาทอยู่บ้านเพชรไทยยังมีใจสี่ พร้อมเลยตั้งหอตั้งเงินมาหอมตาลอยู่เงินเก้าบาท ยังมีมาแถงน้องทีมมาหอมตาลอยู่เงินแปดสิบบาทยังมีนามาแถงมีรถหอมตาลเท้าบาทยังมีมาแถงนางเปลู อ่าหอมตาลเงินหนึ่งหนึ่งร้อยบาทยังมีป่านางป่า สาย อ่าพร้อมเลยครอบครัวหอมตาลเงินหนึ่งร้อยบาทใจแรงนางแสงเงินหอมตาลเงินหนึ่งร้อยบาทลุงทุนป่าอินหอมตาลเงินหนึ่งร้อยบาทแม่ป่าแขก ปอลุงสิงห์
ความกรุณาว่าถ้าเฮากินข้าวกินน้ำเอาไหน ให้ทำความสะอาดค่ะ กินตรงเหลออะไรใส่ขยะตรงนั้นเลยค่ะเนาะ เฮาเก็บความสะอาดเฮามาหลู่มาต้านเฮาก็จิตใจเฮาโปร่งใสเฮาสะอาดเหมือนหนังจิตใจเฮาค่ะ เก็บจอมอำทาเฮามีหกใจเห็น
โฆษกเสียงทอง ขอบคุณเจ้านักยินดีเจ้าหลายเนอะพี่น้องสถา มาตั้งเพ
ค่ะยินดีเหมือนกันค่ะปอยินดีนำนำค่ะ
มาตั้งเพมาตั้งเพเนอะ
เพี้ยนเดี๋ยวไปล้ำทั้งไทยจีอยู่เพี้ยนเพื่อเราต้องเอาเหมาล้ำสุยท่องเพี้ยนตายตายงงทดป่วยเพี้ยน แพ้ตัวเฮินเปียเพี้ยนยับแจกค้อนตาเพี้ยนเพื่อเราไม่เราหลับเถินนาเพี้ยนจะนักไผ่จูด เพี้ยนพื้นไม่กุดขึ้นเคียงเพี้ยนยับเลียงเมียเข้าสาวหนุ่มเพี้ยนแจกสมพวกนาเพี้ยนนี่ว่าจ้องจ้องจอมจริง เพี้ยนเจ้าเตียงโคเลียนเพี้ยนกังเงียนนักหงาเพี้ยนหัวเย็นดอกเพี้ยนเจ้าซอกเจ๊สอดเพี้ยนเจ้าหมดไผ่ทาด เพี้ยนเกาลาดเมื่อลาดว่าถอมถอม เพี้ยนล้วนงานสมตรงกลุ่มเพี้ยนน้ำท่วมอิ่มสันเพี้ยนมาปัดขี้กวนเพี้ยนโหยนออกเดี่ยวเพี้ยนพื้นมีแขวเสือกู้ เพี้ยนสู่ยุนหมอเป่าเพี้ยนมาโหหอนนั่นเพี้ยนส่งเรือปื้อสันเพียดดอกเพี้ยนปอกอึบเข้าเพี้ยนนาเศร้านาดูเพี้ยนหมอผู้สูเมว่าเพี้ยนปันโตปันซาพิษวอง เพี้ยนมีลูกยิงลูกซ้ายกับเพี้ยนมีลูกสิงปุ่มกล่องห้ามอู อันเราอยากถ่ายเรือที่ห้องหมอป้าของคณะไปถ่ายเรือได้เนาะก็อยากถ่ายไปให้เนาะอย่าเดียวเลยนี้เนี่ยก็อยากถ่ายไปเนาะอยากถ่ายเรือที่ห้องหมอป้าเนาะอยากตั้งสองฝ่ายก็บ้าเนาะ เออ เพี้ยนก็อยากถ่ายไปเพี้ยนมาเราไปปุ่มเพี้ยนอะไรปุ่มเพี้ยนมันก็กันไป เพี้ยนมีห้างมีไม้เพี้ยนมีห้างมีไม้น้ำในนี้ก็หอมเลยเนาะ
ไปโปรดกษัตริย์ที่นี่ก็ดีใจแล้วก็ไปถวายเงินสร้างพระเจดีย์สามล้านสาธุกันแหละสามล้านสามล้านเงินไทย ไปถวายพระแก้วแก้วอันหนึ่งถวายพระอายุ หนึ่งพันสองร้อย ปีหนึ่งองค์ แล้วไปถวายพระแก้วเจวลีราคาห้าล้านนี่ก็ถวายกษัตริย์ที่นี่ทุกคนให้สาธุอนุโมทนาจะเล่ามากก็จะยาวไปหิวข้าวมาแล้ว เออขอเล่าแค่นี้นะ เออ ฉะนั้นขอเมตตาให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดให้สำเร็จอธิษฐานนั่นแหละให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทั้งทางโลกทางธรรมตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ปาอุปตานจี ทุกขาจีเล อุปตานแน่ทุกขาแน่เล อุปตานมาซีทุกขามาซีปา โลภะโยกา
ครูอาปอเฮาค่ะ
หลู่ตันตานา เสนิกูไลปา
แล้วก็ใครว่าตั้งดีอันนี้สังแทงค่ะเจอเต้
โตสะโยกา
ลุงคาในเต้มันมีเนื้อมีปลาก็มันหวานแก่ค่ะเนาะพักน้ำพริกคั่วพักอากาศ
วีลาเมตตา กยุณา เปมโจตลาเลปา
แกงเฮาค่ะเนาะมันหวานเตค่ะหวานเตค่ะ
เสนิกูไลปา
พอเฮาอยู่เฮือนเฮาได้กินขึ้นไหนก็มันหวานค่ะเนาะพอมาที่นี่เฮ็ดสังเลยมันหวานใจก็นิ่มมายินเสียงคำ
โมหะโยกา กายโยกา
สอนครูอาวุ้นปุ้นก็ใส่เฮาก็นิ่มกว่ากูก็กูคน
ภาวนา สมถะ
เชิญค่ะถ่ายภาพผูกกันลงกันนำนำคาเฟซบุ๊กแล้วก็มันเป็นปอย
วิปัสสนา สติปัฏฐานเลปา